ไหนมาหอมแก้มเนมหน่อยเออมาหลอกหอมแก้มเขาแล้วก็หนีเดี๋ยวเถอะ
พี่นรรฆอยู่ไหนเนี่ยใครเห็นพี่นรรฆมั่ง อ่าน้องเนม เอาพี่นรรฆอยู่ไหนคะ ไปดูสิ
ไหน
น้องเนมไปดูสิลูก พี่นรรฆอยู่ไหนเนี่ยใครเห็นพี่นรรฆมั่ง
เออ ได้เปล่า เออ ไปไกลๆอะไรนี่อะไรหูไหนหู หูเออไหนตา ไหนตาไหนพี่นรรฆตาพี่นรรฆอยู่ไหนตาพี่นรรฆอ่ะ นี่ปากไหนตาตา นี่จมูก นี่หน้าผาก เอออันไหนตาตาตา อ่าตาอ่าเอาไหนปากปาก ปากนี่ปากปากปากพี่นรรฆอะปากอ่านี่ปากพี่นรรฆ ไหนหูหูพี่นรรฆหูพี่นรรฆ อันนี้หูเนมอันไหนหูพี่นรรฆ อ่านี่หูพี่นรรฆเหมือนกันไหม ไหนไหนตาเนมอยู่ไหนตาเนมอะ ตา
ไหนหมู
ไหนหมูกจมูกไหน เอานี่หน้าผาก อ่าหน้าผากไหนจมูก
ตกใจ
อันไหนหู อ่าหูพี่นรรฆอันไหนหูพี่นรรฆ
ไหนหมูไหนหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหน ไหนหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหนดูดิ หมูอยู่ไหนหมูกะหมูพี่นรรฆอยู่ไหนไปดูดิ
ไหนหมูไหนหมู
ดูดิหมูพี่นรรฆอยู่ไหน
ไหนจมูกพี่นรรฆอยู่ไหน